ต้อนรับทุกคนสู่ Overhead ครับพี่โอกลับมาแล้ว และนี่คือ The-Infect Map ใน Roblox ที่มีความหมายว่าการแพร่เชื้อนั่นเอง นี่คือตัวละครที่เราจะต้องเดินเรื่องตัวเราเองนั่นเอง ตื่นมาละในห้องข้างนอกฝนตก
Another bad dream.
เฮ้ยฝันร้าย
I have a dry mouth. I'd better get a glass of water from the kitchen.
รู้สึกคอแห้งจัง เลย น่าจะดีนะ ถ้าเรามีน้ำจากในครัวสักแก้ว คลิกตรงนี้เพื่อดู quest นะครับ โอเค นี่คือ quest การเริ่มต้นเอ่ออันนี้โลเนี่ยมันต้องบอกว่าเกมนี้มันมันมีความน่ารำคาญนิดหน่อย ตรงที่ว่ามันขายของเยอะมากเลยนะครับทุกคน เอาละแต่สารภาพเลยพี่โอเล่นมานิดหน่อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็
Where is that noise coming from?
บอกได้เลยว่าอาจจะลื่นๆนิดนึง แต่ว่าขอสำรวจลิ้นชักที่ไม่เคยสำรวจก่อน โอเค ไม่มีอะไร ห้องนี้
The television.
อ๋อ ทีวีเปิดอยู่
That's weird.
มี อา
Mia is now with her mother.
ตอนนี้เขาไปอยู่กับแม่ของ
Where is the remote?
ของเขามีอาคือลูก ของเรานะครับ
Gotta be here somewhere.
อาหารีโมทปิดทีวีซะก่อน มีอา น่าจะลืมปิดทีวีแล้วออกไปนะครับ
There we go. Peace and quiet.
ออกไปอยู่กับแม่ละ ข้างนอกมีเสียงไซเรน เกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ย รู บิก
She was never able to complete this.
มีอาไม่ เคยต่อมันสำเร็จเลย
Perhaps I could give it a try someday.
ให้ตายเถอะ รูบิกเชียวนะ นี่อะไรเนี่ย ถ้วยรางวัล
I remember her winning this like it was yesterday.
จำได้ดีเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เธอ ชนะรางวัลและ
She was never able to win from her father, though.
ได้ถ้วยนี้มา โอเค นี่อะไร ลิง
Her bear.
แต่จริงๆคือ หมี
Normally she wouldn't leave the house without it.
แล้วหมี อะไรเนี่ยตาหลุดขนาดนี้ มีอาเล่นอะไรกับ
Perhaps she's growing up after all.
หมี เออ บ้าจริง มีอาน่าเป็นเด็กผู้หญิงแต่เล่นกับหมีอย่างงี้ไม่
Enough looking about.
ดีนะครับ
Let's go downstairs.
ชุดประชิดอะไรเนี่ย บ้าบอนะจอจี้ เกิดอะไรขึ้นนอก
What is going on?
เนี่ย What's going on เฮ้ย มีเสียงไซเรน ฝน ตกระเบิดอีกนะฮะ
What the?
What's the เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย มีหมาเห่าด้วย แสดงว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น อุ๊ย
That must be the police.
เสียงอะไรอะเสียงตำรวจเหรอ ปืน อ้ายอะไรเนี่ย
Harold,
ไปดูสิ
brother,
ฮัลโหล
it's been so long.
พี่
What are you doing here?
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
What is happening in the city?
เกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้
Harold!
ฮัลโหลเบอร์หรือไงเนี่ย
Where's Mia?
ที่ไหนล่ะ
Answer me!
ตอบฉันมา
Mia! She's staying at her mother's house.
เมีย ล่ะ เขาไปหาแม่ของ
Oh, God.
ของเขาไม่ใช่เหรอ
Call her right now.
เฮ้ยไม่นะ โทรหาเธอเดี๋ยวนี้ เปิดตู้เสื้อผ้าหน่อยดีกว่าแป๊บนึง
Harold,
มีอะไรเปล่าวะ
talk to me. What is going on?
ไม่มีอะไร เดี๋ยว อะไรเนี่ย ฮาลาวเป็นไร พี่เป็นไรเนี่ย ติดตามฮาลาวฮาลาวนิ่งๆเม่อๆมาเปิดทีวีเฉยเลยอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
This can't be happening. I'm still dreaming right?
เกิดอะไรขึ้นไม่น่าเชื่อ นี่ยังฝันอยู่เหรอ
Silent.
บ้าบอ
Let me listen.
อยู่เงียบๆให้ฉันฟังก่อน ฮาลาวพูด อะไรเนี่ย มีข่าวข่าวด่วน มันไม่ใช่โควิด สิบเก้า
I can't believe this.
ไม่น่า เชื่อเลย
Where is going?
อะไรวะเนี่ย เกิด อะไร ขึ้น
Mia is on the other side of the country.
มีอา แล้วก็ข้างนอกเมืองนี้เป็นอะไร มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ท่าทางจะมีการติดเชื้อข้างนอก มีโรคระบาดฉันจะฆ่าทุกคน นี่เป็นแค่แผนธุรกิจของรัฐบาลที่ฉันกำลังจะบอกคุณ บ้านอะรัฐบาลทำอะไรเนี่ย เฮ้ย แล้วให้ทำอะไรต่อไปเนี่ย ตู้เสื้อผ้าดูสิ มีอะไรตู้เสื้อผ้า เฮ้ย ไฟดับ
Grab some supplies.
ใครดับไฟ เดี๋ยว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 หาของก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตู้เสื้อผ้า เอ้ยนี่นี่เจอละ โอเค ไฟฉายอ้าวเฮ้ย กดลิ้นชักเฉยเลย อะไรกันเนี่ย ไฟฉายมาปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น อ้าว โอเค
And then back
มาละแล้วจะไปไหน
Dogs down quickly.
พี่ ไปไหน
Hide.
เฮ้ย ไป ไหน
I'll stop him.
ไอพี่บ้า เฮ้ยอะไรเนี่ย ขึ้นไปบนด้วยเหรอ รีบขึ้นมาบนเร็วๆพี่ หาลังอ้าว เฮ้ย เอาแล้วมันพังประตูเข้ามาแล้ว ตัวอะไรวันนี้ ตาแดงเถือก โอ้ย เดี๋ยว ไอ้นี่ก็ขายของเหลือเกิน บ้าบอ แบบนี้บอกเลยว่าน่าเลยเฮ้ยโห ตาแดงจะกดคลิก as fast as you can เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ star platinum คลิก ดันไป นี่แน่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เรากระเด็นออกมาอยู่นอกบ้านเหรอ
Quickly,
ติดตามฮาโรขึ้นไปข้างบน
get in the car.
ติดตามฮา โรขึ้นรถ
You're alive.
โอเค
Thank God.
รถสตาร์ทอยู่ จัดว่าแจม หมายข่าวอยู่ เฮ้ย
Watch out!
เฮ้ย ดูทางดีๆดิ
Buckle up.
เดี๋ยว ปิดไฟ ก่อน
This is going to be a long drive.
โอเค อะไรเนี่ย คุณทำภารกิจของแฮโร โอเค ขับรถไปซะละตอนนี้ โหลดอีกละ ข้อเสียอย่างหนึ่งของแบบนี้คือโหลดโคตรนาน ต้องบอกแบบนี้เดี๋ยวพวกจะตัดจบ part แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพยายามจะหาเวลาเหมาะๆ ตัดจบ part แบบประมาณสักคลิปหนึ่งก็ สิบนาที สิบกว่านาทีไม่เกิน ยี่สิบ แล้วกัน จะได้แบบไม่อยู่ไม่ดูนานเกินไปนะครับ เอาประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เท่าไหร่ อ่ะงั้นต่อเนื่องไปก่อนแล้วกัน อ่ะ รู้ว่าเมื่อโจมตีหรือซ่อน โอเค ตอนนี้โหลดนาน เอาเป็นว่าระหว่างโหลดฝากช่องแล้วกัน OVERHEAD เจ้าเก่านะครับ ไลค์แชร์ Subscribe เหมือนเดิม เป็นกำลังใจให้กันได้ แล้วก็เด็กๆช่วงนี้เปิดเทอมนะครับ ก็ทำการบ้านอ่านหนังสือช่วยคุณแม่ คุณพ่อทำงานบ้านด้วยนะจ๊ะ อย่าดื้อมาก แล้วถ้าเกิดทำเสร็จแล้วค่อยมาเล่นว่ากันนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้ พี่โอตอบทุกแชทเสมอ เอาละ ถ้ามีโอกาสเราเล่น map ที่มัน multiplayer ก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้นะ อ่ะ รอโหลดใกล้เสร็จละ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ โอ้โห ต้องบอกช่วงนี้พี่โอคันคอด้วยไม่ค่อยสบายด้วย ให้ตายเถอะ ถ้าไอแล้วก็
Wake up.
อย่า อย่าถือนะ
We need to stop and get gas.
อย่า ซีเรียส อาจจะเสียอรรถรสนิดหน่อย แต่ว่าพยายามจะเล่นให้มันแล้วกัน ยังไงก็เถอะ
This from Mansfield.
ฉันเอามาจากห้องของมีอา
If we find her,
ถ้าเรารู้ว่าเธอ เรา
give it back to her.
จะเอามันคืนให้เธอได้ โอเค
Thank you. I appreciate it.
ถ้าเจอมีอาเนี่ย จะเอาไปให้ โอเค
After we talked,
รู้เรื่อง
Should I drive?
หลังจากที่เราเติม
Nah,
น้ำมันก่อน นะ
that's fine.
ไม่เป็นไร
I love driving.
ฉันชอบขี่รถอยู่แล้วมัน ทำให้ ฉันสบายใจ
Keeps me calm to be back.
นั่นไงปั๊มน้ำมัน
You've arrived.
เชลหรือเปล่าเนี่ย เหลืองแดง
I'll refuel the car. You go ahead and loot the place.
แต่ดู เหมือนว่าที่นี่ก็จะโดนโจมตีสินะ
All right.
danger อันตรายซะด้วย
Any supplies will help us.
อ่ะแต่ยังมี ตู้ตู้หนึ่งใช้ได้
Seems deserted, but try to be careful.
โอเคหาอุปกรณ์
This door is locked.
ประตูมันล็อกแค่ อ่ะแต่ตรงนี้
Maybe the back door is unlocked.
พี่โอจำได้ว่าพี่โอเล่นมาแล้วเพราะฉะนั้น มันก็จะมีของอยู่ตรงนี้อันแน่เอาเฮ้ยอันนี้อันนี้ตู้กลาง โอเคนั่นแหละ เดี๋ยวเอาประแจประแจประแจโอเค ได้ประแจแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเช็คอีกทีได้ยัง ได้แล้วใช่ไหมอ่ะ ได้แล้วสิ ได้แล้วสิตัวเอง เอาละทีนี้ก็มาเอาบันไดตรงนี้
This is useful.
มาใช้ตรงนี้โอเค
There we go.
ไปเลย
All right,
ตรงนี้เราจะลงไปที่ปั๊มในปั๊มข้างในปั๊มมีอะไรบ้างเราจะต้องหาของไปตุนเสบียง
let's go downstairs. Great. There is still some loot left.
โอ้โห ปีนอะไรเนี่ยมุมกล้องยังห่วย มา แบตเตอรี่ต้องใช้โอเค เก็บเก็บให้หมดตอนนี้แฮปของเลย เจ้าของร้านไม่น่าจะอยู่แล้ว ช่วงนี้ต้องแฮปของอันนี้อะไรเนี่ยชุดสุขภาพ เอ็ม เค อันนั้นคือ อาหาร
All right, that must be enough.
จัดให้หมด
Let's go back to the car.
ไอ้นั่นไม่ น่ามีอะไร จำได้ว่าเคยกดแล้วแฮงทันทีเลยเกมนี้ยังมีบั๊กอยู่นะครับทุกคน ต้องบอกอย่างนี้อ่ะกลับไปที่ฮาเรา เดินเรื่องอย่างเร็วครับตอนนี้ โอเคพร้อมแล้วเราพร้อมเดินทางกันแล้วทุกคน มาฮาเรา โอเคผมพร้อมแล้วพี่อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย โดนทำร้ายอีกแล้วไอ้เจ้าพวกนี้เป็นใครเนี่ย
So you finally decided to wake up.
ในที่สุด
You were almost missing the best part.
ก็ ตื่นขึ้นมาสินะ คุณเกือบจะพลาดช็อต
Leave my friend hungry.
เด็ด
He will be feasting on
เพื่อนของฉันกำลังหิว ฉันจะให้ มันกินพี่แก
Just let us go. Are you okay?
เฮ้ยอาลาไปเลยเปล่า ฮาราโดนจับนะครับ
Oh, no, no, no.
ไม่ไม่ไม
Didn't your family teach you any manners?
่ แกไม่เคยเรียนเรื่องมารยาทมาเลยหรือไง
You see, Hungry is patiently waiting for his food.
เห็นไหมว่า เขากำลังจะกินอาหาร
And
ทำไมกิน อาหารแล้วยังไง
you just distract him.
แทรก ไม่ได้ว่ากันเถอะ
Guess he is having a big meal tonight.
เดาว่าน่าจะเป็นมื้อใหญ่ในคืนนี้นั่นไงเฮ้ยฮารา โดนกินเรียบร้อย อ๋อไม่นะฮาราน
What are you doing?
เอ้ยแกทำอะไรวะไอ้เจ้าพวกสัตว์ประหลาด
You monster!
บ้าบอ ที่สุด
I've heard worse.
ฉันเคยได้ยินมาว่าแย่กว่านี้
And by the way,
แล้วและคุณ
you don't mind if I bring this teddy bear too,
ไม่ว่า อะไรจะเอาตุ๊กตาหมีตัวนี้มาด้วยใช่ไหม
right? Alright, boys,
นี่แกเป็นโจร ขโมยตุ๊กตาหรือไงเนี่ย
let's roll.
ไอ้เจ้าหัวหนาม เฮ้ย คุณปลดอาวุธแรกของคุณทำตามลูกศรเพื่อวางมัน เกิดอะไรขึ้น โอ้ย โอ้ย ไอ้นั่นมันผีดิบนี่ เอ้ย อย่ามาทางนี้นะไม่นะเอ้ย เฮ้ย ไม่ไม่ไม่โอ้ย เดี๋ยวคุณทำภารกิจของอเล็กให้เสร็จ มันจะมี achievement เรื่อยๆนะครับ มุมขวาด้านบน หาฉันสู้มัน สู้มัน คุณปลดอาวุธแรกของคุณทำตามลูกศรเพื่อวางมัน งงนิดหน่อย เอาแล้วล่ะครับ อีหยังวะ ขายของอีกละ ขายของตลอดเลย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
Hey.
เฮ้ เอื้อ อีหยังวะ เอาละ น้องชายของเราได้ตายไปแล้ว เขาจะไม่ลืม เขาต้องจ่ายค่าอะไรที่เขาได้กระทำ ทำไม ค้างค่าไฟหรือไง หืม เมื่อคุณเห็นไอคอนนี้ไม่ทิ้งไว้เกมกำลังบันทึกความคืบหน้าปัจจุบันของคุณ โอเค มีการเซฟด้วยนะครับ โหลดอีกหมื่นกว่า พระเจ้า โหลดกันเหลือเกิน ต้องบอกว่าเป็นเกมที่รายละเอียดเยอะนะครับ เพราะนั้นเข้าใจได้ แต่ก็เพิ่งจะเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะ เพราะว่าต้องบอกว่ามันก็ธรรมดาแหละ เกมรายละเอียดเยอะมันก็ต้องมีแบบการโหลดการปรับเปลี่ยนอะไรเยอะนิดนึง แล้วก็เกมเป็นเป็นแมปใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะยังมีบั๊กอยู่ ใครที่เล่นแล้วแบบอาจจะติดนู่นติดนี่ภาพอาจจะประหลาดประหลาดหน่อยก็ ไม่เป็นไร ถือว่าเล่นใหม่ก็ได้นะครับ ก็ยังต้องพัฒนากันต่อไป แต่ว่าก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ มีคนพัฒนาให้เล่นแบบนี้ก็ จะได้ไม่ซ้ำซากจำเจ ไม่น่าเบื่อนะครับ อ่ะ โหลดเสร็จยังเนี่ย แปดสิบเก้า เก้าสิบ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เอาละ เล่นกันอย่างนี้แหละ โอเค ครบร้อยแล้ว เนี่ย ขายของแล้ว คุณปลดอาวุธแรกของคุณ ทำตามลูกศรเพื่อวางมัน อะไรวะเนี่ย
Tired of waiting.
โอลิเวียเขาเตือนยังเนี่ย ไม่รู้อ่ะ
It's already night, you know.
รู้อยู่แล้วนี่ไม่สามารถว่าจะซ่อนตัวจากเขาได้
Just hide
Where?
รอบกองไฟ กันยังไง
Where am I? Who are you people?
ฉันอยู่ ไหนเนี่ยแล้วพวกนายเป็นใคร คนเหล่านี้เป็นใครเนี่ย
Take it easy.
ใจเย็น
We thought you were a raider.
เราคิดว่า นายเป็นนักขี่
Who are you?
แล้วนายเป็นใครอ่ะ เอ่อ กดบอกความจริงไปเลย
I don't remember my name,
จำไม่ได้ ว่าชื่อตัวเองชื่อ
but I know I walked for days to find shelter.
อะไร แต่ฉันพยายาม เดินออกมาหาที่หลบภัย
Robbers killed my brother. Or well,
ไอ้ ไรเดอร์มันฆ่าพี่ชายของฉัน
a zombie did. I survived the zombie attack. I got bitten on my arm two days ago.
ฉัน หนีจากซอมบี้ มา แล้วรู้สึกจะโดนกัดมา ด้วย
That's all I have to say.
นั่นคือสิ่งที่ฉันจะพูด ทั้งหมด
Sorry to hear about your brother.
ขอโทษนะ เสียใจด้วยสำหรับพี่ชายนาย
But come on,
แต่มาเถอะ
you survived a zombie bite.
นายน่ะรอดจากการ กัดของซอมบี้เป็นไปไม่ได้เลยนะเนี่ย
That is impossible.
Enough about me. Who are you guys?
มันมันอะไรเนี่ย พวกนายเป็นใคร
There is a hospital down this road.
มีโรงพยาบาลที่ถนนสายนี้
We are trying to steal certain items from the hospital.
เรา จะไปขโมยของบางอย่างจากโรงพยาบาล
Why?
ทำไมอ่ะ
Our father,
พ่อของเรา ก็ป่วยอยู่
he is very ill. We have been gone for over three days now.
เราไป มาสามวันแล้ว
I don't even know if he's still.
แล้วไงต่อ แกเป็นพี่น้องกันหรือไง
Anyway,
ยังไง ก็ตาม
we can't get past all those zombies.
เราไม่สามารถผ่านซอมบี้ทั้งหมด
They're everywhere.
ตรงนั้นได้เพราะมันอยู่ทุกที่
Maybe you can try.
อยากจะลองไหมล่ะพ่อหนุ่ม
Have everything from us.
คุณมีทุกอย่างจากเรา
Yes.
We can give you some tips.
เดี๋ยวเราจะบอกเคล็ดลับให้
We know the place by heart.
เรา รู้ว่าสถานที่โดยหัวใจอะไรวะ
Fine, but this better pays good.
ได้ ไป
Awesome.
นายต้องลองสุด ยอด
It's better if you go when it's daytime.
ถ้าไปตอนกลางวันเนี่ย
The dead sleep when it is day.
ก็หลับตายเมื่อวันเป็นวัน โอ้โห
Sounds good.
ฟังดูดี น่าจะแปลว่าให้ไปตอนกลางวันแหละ เอาล่ะ โอเค หยิบของจากโต๊ะภารกิจต่อไป
Make sure to grab a walkie-talkie and a weapon from the table.
ให้แน่ใจว่าจะคว้าวอกกี้ทอกกี้ ทอกกี้ โอเค วอกกี้ทอกกี้ ไปละ ตอนนี้เป็นใคร ลูกเกดหวัดดี
Hello, nice to meet you.
หวัดดีดีเลยจัก นะ
Nice to meet you. Listen to me. If you find any
อ่า ไม่ ว่าจะเป็นอาหารขวดหรือกระสุน
food,
เอามาให้ฉัน
guns or ammo, bring them to me.
น่าจะเป็นพ่อค้าเนี่ย ขายของอีกแล้ว ขาย ของตลอดฉันจะให้
I will give you a good price for it.
ราคาที่ดีสำหรับมัน คุณปลดอาวุธ ทำตามลูกศรเดี๋ยวนะ นิดหน่อย ทำยังไงวะ หืม เดี๋ยวขอดูนิดนึง quest สถานีบริการน้ำมันจุดเริ่มต้นช่วยคนที่ต้องการต้องมี นี่คืออะไรร้านค้า ร้านค้าไม่มีอะไร ต่อเป้ปึ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึง ดูก่อน นี่อะไรเนี่ย ทำตามเส้นทาง เส้นทางอะไรของแก อ๋อ นี่ไง โอเค เราประแจไว้ตรงนี้ได้ แล้วก็เอาผ้าพันแผลไว้ตรงนี้ด้วย จัดว่าแจ๋ว อ๋อ ต้องทำกับโต๊ะนี้เท่านั้นใช่ไหม ได้เลย อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยว พี่โอตัดคลิปแรกประมาณนี้ก่อนดีกว่า อุ้ย เดี๋ยวนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าเดี๋ยวพี่โอเก็บนี่ก่อน ผ้าพันแผลเก็บได้ โอเค ผ้าพันแผลเก็บได้วะ นี่เก็บก่อน เก็บก่อนเผื่อได้ใช้ น่าจะ อันนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย ใช้ไม่ได้เหรอ อ่ะ เดี๋ยวตัดจบคลิปประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ part สอง ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะจ๊ะตัวเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนละ สวัสดีครับ